ฮัลโหล สบายดี อ้าว มีฮอดหมากเขียบยามนี้ สวัสดี สบายดีน้องวัน
สบายดีเด้อ
ในไสแหน่ไปสอน
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
อยู่กระทางนั่นค่ะทุกคนสมุน
สบายดีพี่น้องป้องป่ายป้องเหงาและป้องกลางจ้า
เอา กลับไปเอา
อิหยัง อิหยัง
สอนบังห้อยไว้โหมีคนเอา
อืม
แม่นบ่
กินไว้เร็ว
พี่มาเบิ่งค่ะ
ใส่เสื้อชูชีพสิไปไส
สิไปโดดน้ำไปบอส
สิลงไปหาสบาย
ไปดินน้ำ
สบาย
ใส่ชุดไทยมือน่ะสบายลงในน้ำ
<laughs> จะแม่นซาดเนาะ
สบายมันจม
โอ้ย โพดโพ พี่น้องป้องปาย
พี่เขามาเลือกกันไหม
มื้อนั้นน่ะกินอย่างหรูเลยพี่น้อง มื้อนี้ไปเสาะหาสอนกินเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ตื่นมากับ
เจ้าแม่
นี่
นิสัย
มันบ่ค่อยถือเพอปกติเขาจะบอกว่าให้อันสอนยามกลางคืน
อ่า แม่น กุ้ง กุ้งต้องยามกลางคืน
แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่เด้เนาะอันนี้มันยามกลางเว็นน่ะ
แม่น
นี่แหละทุกคนอาหารเที่ยงค่ะ
สิไปงมหาสบายอีหลีติ โอ้ย จะแม่นซาดเดะ ไปลุ้นเบิ่งนางพี่น้องนางสิได้บ่ สาครกระเป๋ามึงหั้นนะ สภาพกระเป๋าของมึง มาห้อยไว้ตรงนี้ คือเพลียๆวะ อุ๊ย เมื่อยแล้วแม่จั่งออกมาน่ะ เมื่อยแล้วล่ะวะ อยู่แต่ อยู่แต่ในสวนเลย สิบ่เมื่อยจั่งใด เบิ่งแหน่กว่าผู้จนแปลนเบิด ต้นหมากเล่นคือใหญ่แท้วะต้นนี้น่ะ หมากเล่นใหญ่บ่วะ อืม ไฟแสงสีเพิ่นยัง นี่หมากเล่นมันเป็นประมาณส่ำนี้แหละ บ่ได้ใหญ่ปานใด ในสายสิลงบ่นะก็เดี๋ยวนี้
มันเหี่ยวบางนี่
สภาพ
มันคือเชิงหมูจะได้ซะแล้ว
<coughs> เอาสิเอาจกลงไปเฮ็ดหยัง
ลงไปเศร้าหาดิ
เอา
มันเลิก มื้อน่ะเขาลอยกระเทยยังว่าเฮ็ดลอยกระเทยเขาลอยกระทงโตเขาลอยกระเทยสบายแล้วมันจม มันสิเห็นบ่เนาะบดมือก็ได้
เขาบ่มุดลงไปซาวหาปานสิเห็น พัดเปิดให้มันเปลืองไฟอิหยังก็เบาะนี่นะเบาะ โอ้ จะแม่นเดะ อื้อ มีไผมานอนวะ ต้องมุดลงไป
ไม่นะบ่ได้เทิงดิน
โอ้ ไม้ก็บ่ได้เทิงดินอีกเดะ
มันจะปลิวไปฮอดไสเนาะมีมันจุ่มมองนี่
บ่ มันบ่ไปดอก มันอยู่บริเวณนี้แหละ นางโตน้อย ใส่เสื้อชูชีพตัวน้อยน้อยกันอยู่ <coughs> ส่องไก่ก่อน อุ๊ย <laughs> มา มาเห็นผม ตกใจเบิดก็นึกว่าหัว ก็นึกว่าหัวผู้ใดมาหลุดอยู่ในนี้ ป๊าดโธ่พี่น้อง อีซอมบี้ อืม งอดงอด ตกลงว่าเห็นอยู่ พี่น้องเอ๋ย คู่แฝดนะ คู่แฝดน่ะก็คือเก่าแหละเรานะ เราก็ยังบ่จื่อคือเก่า
เอา
เราต้องเอิ้นชื่อมัน
คนนี้แหละชื่อซีมอนป้าแต่ว่าเขาไปตัดผมมาใหม่นี่นะเบิ่งทางหลังคือกันเลย
อืม
เขาคือทำกันเลยแต่ว่าปีหน้ามันคนละแนว แล้วลงในฐานะ
เอาต่อไปเรื่อยๆให้เลย
มันก็สิพาดไปอยู่แต่ว่ามันก็บ่ถึงขนาดว่าสิไปไกลดอก
ฮะ
ฟ้ามันอาจสิผัดไก่นะเพราะว่าตอนเราลงแล้วนะบักถ้ำนะมันคาบกระซ้ำปูนนะเดี๋ยวไหวแล้วมันน่ะเฮ็ดเอานี่
อืม
<laughs> มือมันนั่นมันอาจสิไปไกลเฮาเพราะมันเปื้อน
อืม เออ
ก่อนเด็กหน่อยสิอันคู่แฝดสิมางมนะมันเฮ็ดเอานี่ไว้บักดนๆหนึ่ง
อืมอืมอืมมันก็พลาดไปแล้วเนาะ
แม่นมันอาจสิอยู่ทางริมทางก่อไฟนั่นก่อไฟ
สีใดของเพิ่นเดี๋ยวนี้ สบายสีใด
สีม่วงม่วง
เออ สีม่วงของนางนะ
สีม่วงอันเดียวกันกับสุดที่เราใส่
เออเออเออ
ไม่ทำไป ไม่ เกี่ยวนะ ไม่กระตอก
อืมสิเอากระตองไปอันตักเอา น้องกระเจือนลงวะ มันแหน่นหมดเลยทางนั้นนะ
ข่อยน่ะกำลังสิโดด
อืม
หรือว่าเจ้าของเอาเสื้อมาให้เฮาที่เจ้าลอยน้ำเป็นอยู่
ลืมว่าเจ้าของลอยน้ำบ่เป็นกำลังสิโดด
เฮาก็เฮาจนมาเปิดประตูแล้วนี่นั่น
มันก็ลอยลงมาสิ
ย่างย่างเมื่อเอาเสือก่อนเอาเสือโอ้ยตั้งใจว่าสิมาโดดนะ
อ๋อ
นะซายซีมอนเอ่อซักลงไปดู มันเพียงใดนี่ เออหอดแล้ว
นี่แล้วมือมือมันจมมันจมลงหม่องคนจม
หมุดลงไปก็มือซาวหา
โอ้
ก็เห็นแหละ
หนักเลยมันเลิกพูดลงบ่ได้
เลิกไม่ใช่ได้จะตื้นเลยว่ายังหมดเลย
หาเอฟอันเครื่องอันช่วยหายใจมาโลด เออเครื่องช่วยหายใจว่าซั่นหาเอฟแนวอันน่ะเด้ สุดอันดำน้ำเขานะ เอาพวกยิงปลาเด้พวกหมุดน้ำยิงปลานะเขาเห็นอยู่ใน TikTok นะคักได้
โอ้ลงไปเลย
โอ้บ่ส่งแล้วแหละ
ตู้หาเฮือนสีหิน
คือมันของ
ต้องเห็นต้องเห็นเพราะว่ามันสิตามมือ มันต้องตามมือ
สมัยมันยาวยาว
มันยาว
เนาะมันอาจสิผ่านผ่าน
ผ่านผ่านมันต้องผ่าน ต้องเอาไม้แล้วค่อยขูดไปนำพื้นนะ
มันหนัก
ไม่อันนี้ก็มันยาวโพดมันเอาลงบ่ได้นี่นะ
มันหนักตู้ตู้อย่างเงี้ย
โอ้ยเมื่อยแล้วบ่ไหวแล้วเนี่ย
โดดลงไปซิมอน
ช้าก่อนเอาด้วย แล้วแม่
ฮ้อนนะเนี่ยฮ้อนนะ
อือฮึ โอ้ย อันน้ำนี่มันไหลออกมาจากแท็งดอกอันนี้นะ ไหลออกมาจากแท็ง แท็งน้ำ เมื่อกี้ละมืดก็ได้ว่าฝนสิตก
แนวอันนี้นะมีแต่แนวตกลงไปเหียเลย
ยังไงดิ
มันบ่ ยังมีโจกขยันนำอีก
เอาจบเลยเนี่ย
อืม เอาโจกขยานลงไปเขี่ยหา
เหี้ยชวดไปดู
คือเด้แฮะ
หาสมบัติ อืม
โคตรเย็นเลยพี่เฮาว่ามันอยู่พักนี้
เอาผมต้องนักฝักข้าว
เอาบ่ละนี่มันน่ะสิพัดมาว่างนี่ทั้งคนพี่
เอาง่ายสมัครจบนะ
เอามาตักดูหาไม่ตรงนะ
เอาผาดอิหยังขึ้นมา
มันนัก
มันหนัก
มันบ่เทิงแน่นี่นะ
ไปดูเขาจะลงให้ดูนะฮะ
ลงมา
มันหนาวจริงๆนะเนี่ย
นี่บักทำนะมันเฮ็ดอันนี้เอาปลามือนั่นนะมันเฮ็ดเดี๋ยวนี้
น้ำมันกับเพื่อนไปเบิดแล้ว
แม่น
จักเราตกเราตกบ่ได้บ่เราตก
นี่ก็ส่งมาปูน
เราตกวางเรานั่น
เอานี่
อืมนิ่นวางเราอยู่นั่น
ตกจากอ่างอันนั้นบ่อ่างหม้อปูนบ่
แม่น
โอ้ย
มันขวม
ความวัดเลย
แล้วคอยคิดว่ามันอาจสิไล่มาทางนี้เพราะว่าลมมันพัดมาทางนี้
ในนี่มันเลิกมาลีนี่นะ
เลิกแห้งวานเนี่ย
สองคนต่อ
วาน
นี่มันคอยว่ามันสิ
ไม่ยังบ่ถึง
เฮามันสิพัดมาแถวนี้เด็
มันเลิกแห้งวานเนี่ย
นี่มันอาจสิเขาแถวนี้
มันเลิก มันเลิก
เพื่อสีลงเทิง
ลงไปเทิงก็เพื่อสิขึ้นมาอีก
เพื่อคือว่าสาย
อืม ขาดอากาศหายใจพอดี พี่น้องป้องปายก็สิได้เมือซะก่อนพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเอ๋ยสิได้เมือซะก่อนเด้อ